ผมลองเปิดดูอยู่เคอร์เกิล เลือกถนนจันทน์ประวัติคุณหญิงสร้อยไม่มีนะ มีแต่เนี่ยมีแต่รูป เอ่อรูป เนี่ยมีมีแต่รูปเนี่ย รูปเอ่อรูปหน้า เนี่ย คือคุณหญิงสร้อย นามสกุลณป้องเพชรนะ คล้ายๆเอ่อณป้องเพชรนี่รู้สึกจะเป็นแม่ยายของทักษิณนะมั้ง นะ เดี๋ยวดูจากที่เนี่ยมันมีสองแปลง ฝั่งนี้ห้าไร่ฝั่งนี้น่าจะประมาณห้าไร่สิบไร่ความจริงทั้งหมดนะสิบไร่ ตัดมาเป็นซอยสามสิบเก้าอันนี้ซอยสี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าเขาจะมีลูกหลานหลายฝ่ายมั้งฝ่ายนี้กับฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ก็อาจจะเอาถ่านฝั่งนี้ไม่เอาถ่าน ฝั่งไม่เอาถ่านนี่คือไปทำธุรกิจหรือไปเล่นการพนันไม่รู้ แล้วก็ถูกธนาคารยึดมาให้บริษัทมาขายทอดตลาด นะบริษัทมาขายทอดตลาด และที่สุด ก็มีบริษัทมาขายต่อ โดยริมถนนอย่างเงี้ย ขายสี่แสน ข้างหลังตึกก็ขายสองแสนห้าผมเนี่ยเป็นรุ่นแรกเมื่อปีสามหกมาอยู่ ข้างหน้านี่ขายห้าแสนกว่าถนนใหญ่ขายเก้าแสน แต่ว่ากลุ่มหน้านี่มันไม่ work นะมาเลยสุดท้ายไม่ได้ขาย นะ เลยรื้อทิ้งสร้างใหม่ขายเป็นเจ็ดล้านก็ขายหมดไปแล้ว อันนี้อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าปีต่อมาก็ขายเจ็ดแสน แล้วก็อีกห้าปีต่อมาก็ขายล้านหนึ่งอันนี้คือประวัติของซอยสามสิบเก้านะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะย่อๆผมมาปีมาอยู่ประมาณปีสามสิบหกนะครับ อันนี้ประวัติของซอยสามสิบเก้าเผื่อใครจะรู้เป็นประโยชน์ คือสองแปลงนี้มัน จริงๆก็คือมันเป็นแปลงใหญ่นะประมาณสิบไร่นะของคุณหญิงสร้อย นะ คือซอยสามสิบเก้านี่ของเขาเลยซอยสี่สิบเอ็ดก็ของของคุณหญิงสร้อยเลย นะโอเคเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ